ปัจจุบันประเทศไทยของเราเผชิญปัญหาโควิด-19 มาเป็นเวลานาน ตั้งแต่ปลายปี 2019 ปลายปี 2020 และระลอกใหม่ในปี 2021 ส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวันอย่างเห็นได้ชัด จนกลายเป็นชีวิตวิถีใหม่ New Normal ที่ดูแปลกไปจากเดิม สวัสดีครับผมน้องนิวนิว หลายคนอาจจะทราบกันดีแล้วว่า New Normal คืออะไร งั้นวันนี้น้องนิวนิวจะมาย้ำพฤติกรรม New Normal ความปกติใหม่ที่คุ้นเคยให้นะครับ ว่าสิ่งที่ปฏิบัติอยู่นั้น มีความอันตรายหรือความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด ก่อนอื่นเลย ขออธิบายคำว่า New Normal ให้สำหรับคนที่ยังไม่ทราบ รู้ก่อนเลย เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน จากราชบัณฑิตยสถานได้บัญญัติศัพท์ New Normal คือ ความปกติใหม่ หรือฐานวิถีชีวิตใหม่ หมายถึง รูปแบบการดำเนินชีวิตอย่างใหม่ที่แตกต่างจากอดีตครับ เรามาเริ่มกันด้วย 1. การสวมใส่หน้ากากอนามัย อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ว่าเชื้อโควิด-19 สามารถแพร่กระจายได้ทางระบบทางเดินหายใจ ในกรณีที่สวมใส่หน้ากากอนามัยไว้เฉพาะช่วงปาก หรือไว้ใต้คางนั้น ไม่สามารถป้องกันเชื้อโควิด-19 ได้ และยังเป็นการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 ให้บุคคลอื่นได้อีกด้วย หากบุคคลนั้นมีเชื้อโควิด-19 อยู่ภายในร่างกาย ในทางที่ดีควรสวมใส่หน้ากากอนามัย ปิดตั้งแต่จมูกจรดปลายคาง ตลอดเวลาขณะอยู่ในสถานที่สาธารณะนะครับ 2. การใช้สบู่หรือแอลกอฮอล์สามารถฆ่าเชื้อโควิด-19 ได้นะครับ แต่หากทุกคนไม่ให้ความร่วมมือในการล้างมือ ขณะใช้งานสถานที่สาธารณะที่มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก ก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่น ลูกบิดประตูที่มีเชื้อโควิด-19 สามารถอาศัยอยู่ได้นานถึง 7-8 ชั่วโมง หากไม่ล้างมือ เชื้อเหล่านี้อาจจะติดมือของเรา แล้วเราก็อาจจะเอามือไปสัมผัสกับใบหน้าของตนเอง หรือสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น เป็นการแพร่ระบาดอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นอันตรายทั้งต่อตนเองและต่อบุคคลอื่น ดังนั้นช่วยกันล้างมือกันบ่อยๆนะครับ 3. การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลในทุกกิจกรรม การเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1.5 ถึง 2 เมตรนั้น สามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด-19 ได้ แต่หากเราไม่เว้นระยะห่างนั้น จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด-19 และยังเป็นการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 ได้อีกด้วย เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า บุคคลใดติดเชื้อโควิด-19 แล้ว เพื่อความปลอดภัย รักษาระยะห่างกันด้วยนะครับ 4. การรับประทานอาหารของตนเองไม่รับประทานอาหารร่วมกัน อย่างที่ทุกคนทราบครับ เชื้อโควิด-19 สามารถแพร่กระจายผ่านทางละอองฝอยได้ เพราะฉะนั้นแล้วการรับประทานอาหารร่วมกัน ก็คือพฤติกรรมเสี่ยงอย่างหนึ่ง เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ใครติดเชื้อโควิด-19 แล้ว การรับประทานอาหารร่วมกันก็เหมือนการแพร่เชื้อจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่ง ดังนั้นเราควรแยกสำรับอาหารของแต่ละบุคคล เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด-19 และการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 กันนะครับ 5. ชำระสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน หรืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง เพราะเชื้อโควิด-19 สามารถอยู่ในธนบัตรได้นานถึง 5 วัน ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด-19 และยังเป็นการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 อีกด้วย การใช้เงินสดให้น้อยลง เพื่อหลีกเลี่ยงการจับธนบัตรหรือเหรียญ แล้วหันมาชำระสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน หรืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้งก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ จากทั้งหมด 5 ข้อที่ผ่านมา ทุกคนจะได้ทราบถึงความอันตรายในการป้องกันที่ผิดวิธี ดังนั้นน้องนิวนิวอยากให้ทุกคนคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นด้านการจ้างงาน ด้านการท่องเที่ยวและการบิน ด้านการส่งออก ด้านการศึกษา และด้านสุขภาพ เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อตนเอง และการรับผิดชอบต่อสังคม แล้วเราทุกคนจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ถ้าทุกคนร่วมมือกันครับ